เย่ขอยำหน่อย ผีเดียบเหว เพิ่งตื่นจากขุมศพ ฮ่าฮ่า ก่อยก่อยฮ่าฮ่าฮ่าคนไม่ดีผีไม่สุก ถ้าเจอผีดิบให้กั้นหายใจว่า เดี๋ยวถ้าฉันสั่งยิงแกยิงได้เลยนะ ครับอาจารย์ มันมาอะไรยิงได้เลย ครับมันอยู่โน่นมันอยู่โน่นมันอยู่โน่นยิงนะ เฮ้ยช่วยแล้วอะไรวะ ยิงผิดเฮ้ยอย่ายิงตัวท่อบินลงจันทร์เลยโอ้โห โอ้โหช่วยกูด้วยแหมเอามาพูดมานะอุดจมูกแม่งเลย จะได้ไม่ต้องดมไม่ต้องรู้กิน ไม่ได้กินเลยเลย เออ ไม่ได้กินโอ้โหอาจารย์พอมันไม่ได้กินผิวมันดำเลยโอ้โหสงสัยเส้นเลือดอยู่ที่จมูก ก็ใช่อยู่สิ เส้นเลือดมันอยู่ที่จมูก แก มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลย เออเออว้าใช่ อะได้กินอะไรแล้วทีนี้เอานี่ล่องเงี้ยว หนีกันได้อย่าลืมติดตามช่องสวิตชาแนลด้วยนะครับ